คันนี้นะครับเป็น D-Max สองศูนย์สองศูนย์นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เข้ามาติดชุดคู่นะครับจอ CAG OFA นะครับนี่ครับจอ CAG OFA กับวัดบูสนะครับเป็นวัดบูสไฟฟ้านะครับหน้ามืดนะครับ SST จะเป็นหน้า หกสิบ นะครับวัดบูสก็จะมีหน้า หกสิบ ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ แล้วก็ สอง บาร์ให้เลือกนะครับสำหรับเครื่องเบนซิน แต่คันนี้เลือกเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับรีโมทก็ใช้ตั้งค่าต่างๆแล้วที่จอนะครับก็จะมีปุ่มเอาไว้เซตค่า display ของจออีกทีนึงนะครับ มาดูที่การติดตั้งนะครับ การติดตั้งนะครับ ก็แค่เสียบช่อง OBD นะครับของ D-Max ตัวใหม่นะครับ ช่อง OBD นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เสียบกล่อง OBD CAG เข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ จะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ วิ่งไปหาเกจนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับ เส้นกลางนะครับ อันนี้จะวิ่งไปที่เซ็นเซอร์วัด boost นะครับ คันนี้จะลงเซ็นเซอร์วัด boost เพิ่มนะครับ จะไม่ใช้ค่า boost ที่อ่านได้จาก OBD นะครับ อันนี้จะลงเซ็นเซอร์แยกเลย แล้วก็ปลั๊กสีดำนะครับ ด้านในสุดนะครับ อันนี้ก็จะไปที่รีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ การติดตั้งมีเท่านี้ เดี๋ยวไปดูที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ว่าติดเซ็นเซอร์ไว้แบบไหน มาดูที่การติดตั้งนะครับ นี่ครับ ก็เราก็ใช้ลมจากในท่ออินเตอร์นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ คือไม่ได้เจาะท่ออินเตอร์นะครับ อันนี้ใช้อะแดปเตอร์เซนเซอร์วัด boost นะครับ ของรถนะครับกั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็นี่ครับ สายลมก็วิ่งนะครับ วิ่งไป วิ่งมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่มาเข้าเซนเซอร์ของ CAG นะครับ อยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ สีขาวๆนี้นะครับ อันนี้คือเซนเซอร์วัด boost นะครับ แล้วก็สายไฟเซนเซอร์วัด boost นะครับ ก็วิ่งไปหากล่อง CAG ที่อยู่ด้านในรถนะครับ นะครับ การติดตั้งสำหรับเซนเซอร์ก็มีเท่านี้นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ถ้าเราไม่ลงเซนเซอร์แยกนะครับคันนี้ก็จะใช้การอ่านค่าจาก OBD นะครับทำไมรถอ่านค่าวัด boost ได้นะครับ นี่ครับ รถมันจะมีเซนเซอร์ของของเขาอยู่นะครับ ค่าตรงนี้เขาจะอ่านได้จาก OBD เลย แต่ว่าคันนี้ พิเศษหน่อยก็คือ ใส่เซนเซอร์แยกไว้ไว้นะครับ เพราะว่าเซนเซอร์เดิมนะครับ มันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็เลยต้องลงเซนเซอร์แยกไปเลย เป็นการตัดปัญหาเรื่องข้อจำกัดต่างๆ เข้ามาดูจออีกทีหนึ่งนะครับ หน้าจอ OFA นะครับ ก็สามารถนะครับตั้งสีอะไรได้นะครับ ไฟ side bar ด้านข้างก็ตั้งได้นะครับ ส่วนตัวนี้เกจกลม เอ ที ก็ปรับสีได้เหมือนกันนะครับ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ ที่สอนวิธีการตั้งค่า OFA นะครับ แล้วก็วิธีการปรับสีอันเนี้ย ดูจาก คลิปในช่องที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งรอบให้ดู ผมตั้งเตือนไปที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ตั้งเตือนรอบไปที่ สามพันห้าร้อย ไฟ shift light ก็ทำงานนะครับเราตรงนี้ไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง นี่ครับไม่ว่าเราตั้งไว้สีอะไรนะครับ ตรงนี้พอเวลามันเตือนมันจะเป็นสีแดง ดังนั้นแนะนำนะครับ เวลาตั้งนะครับ ก็อย่าตั้งสีแดง ตั้งสีอะไรก็ได้ มันจะได้ดูแตกต่างกันตอนเวลาที่มันเตือนนะครับ อันนี้ก็โชว์ค่า วัดรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เวลาที่สองอันนี้ก็เป็นค่าแรงดันในรางนะครับ อันนี้ก็เป็น water temp อันนี้ก็เป็นวัดโวลต์นะครับ รอบก็เป็นสเกล หกพัน นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ หกพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สินค้านะครับ ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ เสียพังเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ จากร้าน Mission Car นะครับ สามารถติดตามนะครับผลงานได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Mission Car นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ จะมี ไอ จี นะครับ แล้วก็มี ไลน์ Official นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ราคาล่าสุดนะครับ สามารถดูจากใต้คลิปได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาไปเช็คราคานะครับ ว่าชุดนี้ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ